เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากให้พอพัดบินได้ดิ
พอพัดมีเห็นตัวไหมวะ
เร็ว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 
เอาบินตามพี่ท่าบินตาม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เกย์นะเฮ้ย อันนี้ขึ้นมานี่ขึ้นมา ไม่ยอมบินเลยวะ มาเร็ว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  มาเร็วถนน มาเร็ว มานี่มามาเร็ว มาเร็ว
เหนื่อยไหมลูก เออลูก เออ เจอกันนะครับทุกคนเขื่อนอุบลรัตน์